การป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยอาหาร ค้นพบ 5 ชนิดผักที่มีศักยภาพ กรมการแพทย์ได้เผยให้ทราบว่าการรับประทานอาหารเหล่านี้อาจช่วยลดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพของตนเองอย่างเป็นอย่างดี แต่ทราบหรือไม่ว่าผักแต่ละชนิดมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไร 5 ชนิดผักป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ 1. บรอกโคลีมีสารต้านอนุมูลอิสระ แอนไตอีโดน ที่ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็ง 2. แครอท คุณค่าทางโภชนาการสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระ 3. มะเขือเทศ มีสารพิษเอทีโนย และโคพิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ 4. กระเทียม มีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านอนุมูลอิสระ 5. ผักใบเขียว เช่นผักกาดหอม ผักชีเส้ามีสารพลอยฟีนอล และแคโรทีโนดซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ทำไมผักเหล่านี้ถึงมีผล การศึกษาพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระในผักเหล่านี้ช่วยป้องกันการเสียหายของเซลล์ และลดความเสี่ยงในการเปลี่ยนแปลงเป็นมะเร็งได้อย่างไรก็ตาม การรับประทานอาหารเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตและสิ่งอื่น ๆ อาจมีบทบาทสำคัญเช่นกันอย่างไรก็ตาม การรับประทานอาหารเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพที่ดีและอาจมีผลในการลดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ใหญ่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาด การรับประทานอาหารเหล่านี้ อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการป้องกันมะเร็งการออกกำลังกาย การบริหารจัดการความเครียด และการหลีกเลี่ยงสารเสพติดเช่นกันมีบทบาทสำคัญในการลดความเสี่ยงต่อมะเร็ง ดังนั้น การปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตเป็นแบบสุขภาพดีอาจมีผลในการป้องกันมะเร็งมากกว่าที่คิดไว้ คุณคิดว่าการรับประทานอาหารเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้จริงหรือไม่ หรือคุณมีวิธีอื่น ในการป้องกันมะเร็งที่คุณต้องการแบ่งปัน ชวนเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นได้เลย